ก่อสร้างตึกยงใหญนะ่งามๆก่อนใส่เนี่ยนะงามๆไฮไลท์หมนะ่เนาะอยู่ที่สบายดีทุกคนืัอนี้จะพามาชมการเปลี่ยนแปลงครั้งยิงงนะ่งใหญ่เนาะอยู่ใจกลางเมืองสับเดือแขวงหัวผันนี่เนาะสวัว่าตอนนี้เพิ่นการมีการก่อสร้างตึกยงใหญ่งามๆอยู่ตอนนี้นเนานะจะเป็นตึกคล้ายๆกับโดมเนาะอยู่เรียบแขมแม่น้ำสัมนี ที่เฮ็ดนี่เนาะก็ไกลๆสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะตึกโดมนี่ก็จะเป็นอีกไฮไลท์ห,ห,หม่เนาะอยู่ใจกลางเมืองสําเนื้อเนาะและอีกยางนะเป็นอย่างกำลังก่อสร้างห่วงแหมใหญ่เนาะอยู่จุดใจกลาง <ไป S 1> ตัวเมืองนี่เนาะ<ม>อยู่ตอนนาเนาะเดี๋ยวจะผ่ายางเข้าไปสมอยู่จุดใจกลางตัวเมืองนะส่วาอยู่จุดนี้จะเป็นจุดแม่น้ำศร และกาจะเป็นนะขัวเนาะขัวค้าแม่น้ำสำัมยู่จุดจกกางตัวเมืองนี่อยู่นี่ก็จะเป็นหาน้านคะานเนาะตอนนาพกก็จะเป็นตลาดเนาะตลาดประจําเมืองนการจะมีค่ายสินค้าหรืออาหารกินต่างๆเนาะอยู่ที่ตลาดเมืองสัมนะอยู่ตอนน้านี่ อยูจ,จุดขั้วนี่นะมันมีการตกแต่งนะเเ็ป็นรูปมังกรใส่นี่นะงามๆก็เป็นอีกหนึ่งไฮไล่เนาะอยู่ที่ใจกลางเมือแงแห่งนี้ หัวพันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแคร่งนะที่น่ามาเที่ยวนะคาดว่าในอนาคตนี้น่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวหล่กว่านี้นะสนั้นมินก็มีการกอร่อสร้างพัฒนาเนะาะบางบาจะเป็นหานคาหรือว่าเป็นโองแหมมรงแหมใหญ่นะเพื่อับห้องนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยว อยู่ที่เมืองสำเนื้อ,อน,นี้ในอนาคตนี่๋ยวจุดนี้ก็จะเป็นห้านค่านะห้านค่าห้านค่ายเคืองหานค่ายเคืองหานค่าทั่วไปนะ นะอยู่ตอนน้าตอนน้าพอนนะจะเป็นองแหบใหญ่เนาะเพบานที่สร้างที่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่แล้วนี่นะอันนี้จะเป็นฮานฮานมินิมากนะนี่ฮานมินิมากจะมี นี่นะตึกใหญ่ๆอันนี้นะจะเป็นองแหมครับคาดว่าน่าจะเป็นองแหมระดับระดับห้าดาวอะไรนะ กลางตัวเมืองเนะี่ยเนาะตอนน้ามันก็จะเป็นธนาคารการค้านี่นะรงแหมใหญ่เลยเนาะตับเช็คข้อมูลเนาะรงแหมนี่อ่าซื้อว่ารงแหมซาก,กลหัวผันปลาซาเนาะสู้งสิบหกนันน,นี่นะ เพ่งเพิ่เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี2 0 2 4เนอะคาดว่าจะสำเร็จท้ายปี2 0 2 6สร้างขึ้นใหม่เนาะอยู่ชุดใจกลางตัวเมืองนี่เลย ทรงสูสงาง,างามนะจะเป็นอีกไฮไลท์ไมนะ่เนาะยู่ทีเหมืองแห่งนี้นะเดี๋ยวกามาลุ้นนำกาดเนาะว่าคนจะเปิดตามทีกำหนดไว้บอรหรือว่าจะงดงามและงดงามสำมได้เนาะของแหมนี่ จะสร้างได้ประมาณห้าหกซัดนี่แหละตอนนี้เนะจะจะสร้างขึ้นไปสิบหซัดเนาะตามข้อมูลกันเรงก็สร้าง ยินดีแล้วก็สมเสยนำามนะที่มีการพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าาการท่องเที่ยวนี่ก็เปลี่ยนปัจจัยลักเลยนะของสุมสดนะที่สร้างรายได้ให้แกสุมสดล้ายเลยเนาะหางยางวันนี้นะ่าจะเห็น,หนจอมโดมนะตึก ที่ตั้งอยู่เรียบแขมนับสามเนอลูกเอาเอนยขางนไปจุดตาน่าพอนะ่าจะเป็นแก้วหลักเมือง ปีสองพันสาบสี่นะเกิดมีน้ำท่วมหนักเลยเนาะอยู่ใจกลางเมืองสำเนือ,อน,นีเนะสวงระดูฝนคาดว่าคาดว่าน่าจะเสียหา,ายน่ายลผสมขวดนะสวัสดีตอนนี้พัะจามปรับปรุงปรับปรุงขึ้นกับมาเป็นปกติแล้วนะก็เริ่มมาสร้างตึกง่าย แล้วก็ห้องแรมไม่เนาะห้องแรมใหญ่อยู่จุดใจกลางเมืองนี่จุดนี้มันนี้มีป้ายบอกอย่างนี้เนาะจากสำมเนื้อไปเวียงจันทะร์นอหกร้อยสาสิบสองจุดห้ากิโลเนาะแล้วก็จะไปเมืองเวียงใสาเนาะสาแปดกิโลเท่านั้นเนาะเมืองเวียงใส ตนานี่นะเป็นแก้วลักเมืองจะตั้งอยู่จุดนี้นะงามๆเลยตอนคะืนนะพวกก็จะเปิดไฟนะมีซีซั่นนะอยู่แถวจุดบริเวณนี้นะจุดวงเวียน ไล่เนาะงามๆเลยเร็นก็จะมีปุกต้นต้นดอกมะข่ายเน,ะนาะมะข่ายดอกซัก,กุระนะที สับเนื้อนี่นะมันจะมีดอกขข่ดอกซัก,กุลาร์นะเห็นะจุดนี้ก็จะเป็นส่วนส่วนสาธารานานะตัวนี้หัวพันวิลาสน ตอนนามันจะเป็นห่อวัฒนธรรมแครงหัวผัดนะ,ะมีรถเมย์อันนี้นะี่นะหัวไปใส่นะไปเวียดวนะน,น่าจะไปเวียดนะมีรถตู้อันนี้รถตู้น้อยรถเมย์นะมาจำถ่านอะไรนี่นะ นณาเนี่ยพ่อวัฒนธรรมนะอ่าตอนนี้จะเป็นส่วนมิตรภาพลาวฮงหัวผันแทงฮัวนะตอนนี้นะอ่ะ สุดแล้วนี่น,น,น้ำน้ำน่าจะท่วมมาแถวท่วนี้เนาะซึ่งว่าตอนนี้พอดีมาปรับปรุงใหม่เนาะเห็นกระโลยังแตกหมดเนาะอาจเนืองจากน้ำท่วมเนาะได้รับความเสียหาย ้าวแล้วอยู่จุดตนาเนี่ยจะเป็นอีกไฮไลท์ใหม่เนาะซึ่งเพื่อนห้าก,ก็สร้างขึ้นมาน่าจะอย่างวัฒนเปิดเท่านั้นนี่เนาะจะมีหุบป,ปันเนาะนี่หุบป,ปันทานผลเอกซีสวัสดิ์แก้วบุญพผ่า์อ๋อนี่เนาะเป็นอย่างวัฒนเปิดเธอเนาะห้าก,ก่อสร้างขึ้นมาใหม่เนาะอยู่จุดนี้เนาะ แกะสลักถางล่างนี้น้างามเลยนี่อันนี้จะเป็นหูบทำนะนี่ ก็มีการก่อสร้างนปรับปรุงไปเรื่อยๆเนะ อ่าที่เห็นนี่นะจะเป็นพ่นกระทบะพ่นเสียหายจ้า,จาน้ำท่วมปีก่ายนี่เนาะนจะเป็นน้ำสำัมทานจุดใจกลางตัวเมืองนี่ อยู่เรียบแคมแม่น้ำสามนี่ก็จะมีสถานที่พักนะอยู่ลายๆายบอนเลยนะอยู่ตอนนานี่ก็จะเป็นเขื่อนพักนะส่วนไลนยนะักท่องเที่ยวจะมาพักอยู่แถวจุดนี้นะเพราจจะเป็นเซ็นเตอร์ Center เลย มีบ้านพักหวงแหมสามารถมาเลือกพักได้เนาะราคานี้ก็เริ่มประมาณคาว่าน่าจะประมาณสองแสน่สองแสนขึ้นไปเนาะนนะจุดนี้นะมีลายนะอันนี้ก็เกินพักแขมสับจะม,มีของแขมแดนะ ทางหน้าเนี่ยเป็นหนองแหมนะมีลายสั้นอยู่เนะาะส้างซีสั้นอยู่นี่อาการนี่จะเย็นตลอดเราอยู่ที่เมืองสำเนืเนี่ยนะ่วงนี้เทว่าโอเคเนะาะสมองนี่จะหน้าเย็นแล้วก็บมีแดดนะ ว่าตอนนี้ก็จะมีเริ่มมีแดดแต่เศร้าะอากาศนี่ก็พอดีนะน,นี่ตอนนาเนานะตึกโดมอลังกาศเลยนะคล้ายกับอยู่ต่างประเทศเลยนะที่เห็นนี้ว่นน่แน่ใจเนาะอยู่น่าจะเห็นอยู่เวียดนามเนาะเป็น้างคล้ายๆแบบนี้เนาะแล้วก็อยู่ประเทศอื่นๆเองนะเป็นตึกนี่เนาะงามๆเลย ก็ถือว่าเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งเนาะอยูอ่จุดใจกลางเมืองสำเนื้อนี่นี่นะเนาะเพื่อนกัประดับประดาเนาะใกล้กล็ใกล้จะแล้วแล้วตัวนี้เนาะโครงสร้างนี่ถือว่าแล้วแล้วเนาะเลือดแต่เพป็นจะตกแต่งทางด้านนั่นะี่นะหลังคาเนาะม่ใช่เป็นโดมเนาะโดมงาม เพื่อนมาเนาะมามารุ่นรำการเ่าไวแน่ใจว่าจะเป็นอย่างอนนี้เนาะเป็นห้านค้าหรือท่าหาน้านหรือว่ายังได้ไวาแน่ใจเนาะหรือวาสาท้านที่พัก เดี๋ยวก็จะเลียบแคมแคมแม่น้ำสามนี่เนะาะมันก็จะปลูกต้นไม้เนาะเขี้ยวงามเลยเป็นธรรมชาติเลยนะเจนะงามงามแบบนี้เลยเดี๋ยวพันกาจะเพชรซ้ำเล็ด พร้อมทางหงแหบใหญ่นะ16ซานท่านเนาะเดี๋ยวก็มารอรุ่นนับการว่าเพิ่นจะเปิดต่อได้นะแต่นี้ก็จะเป็นไฮไลท์ใหม่นะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงข้างใหญ่เนาะอยู่ที่ใจกลางเมืองสัมแควงหัวผันเนยบริษัทก็จะข้อหลักคิปนีนอ้อไม่เพียงแต่ท่านนี้กรากาข้อคับใจ ทุกทุกท่าทุกทุกคน,นที่เข้ามาบหิวารสมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันไปในคลิปต่อไปสบายดี